การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับเราแล้ว เวลาที่คุณเปลี่ยนไปเป็นมิติที่ห้ากำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คุณรู้สึกได้ในร่างกายตลอดจนในอาการทางอารมณ์และจิตใจ คุณพร้อมสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์อันงดงามนี้ ความรักที่ไหลเข้ามาหาคุณจะรู้สึกเหมือนมหาสมุทรแห่งความรัก ซึ่งจะเคลื่อนผ่านเมืองที่ใสสะอาด และจะไหลเข้าสู่กลางใจทุกแห่งของพลเมืองของโลกไกอา มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองสำหรับทุกคน เนื่องจากคุณพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางสู่มิติที่ห้า แต่ละคนกำลังกลับมาที่บ้านของดวงอาทิตย์ แห่งการสร้างซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดชีวิต และการสร้างสรรค์ของคุณ และแสดงออกในระดับต่างๆของจิตสำนึก ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ที่อยู่ตรงกลางทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีมุมมองที่แตกต่างกันในความเป็นจริง หากต้องการดูจากระดับการรับรู้ที่สูงขึ้น คุณต้องเพิ่มการสั่นสะเทือนจนถึงระดับที่มุมมองใหม่นี้มองเห็นได้ เพื่อที่จะทำสิ่งนี้ คุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสู่มิติที่ห้า เมื่อถึงตอนนั้นมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับความเป็นจริงจะปรากฏขึ้นในหลายๆด้าน สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเข้าใจตัวตนที่แท้จริง และต้นกำเนิดของคุณในการสร้างสรรค์มากขึ้น คุณเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ยิ่งใหญ่กว่า เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดท้ายจริงๆ แต่จะไม่มีใครสังเกตเห็นได้บนโลกใบนี้ คุณกำลังจะมีชีวิตอยู่กับประสบการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้ มันจะเป็นวันที่คุณไม่ได้อยู่บนโลกอีกต่อไป แต่ถูกละทิ้งและตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงในมิติที่ห้า ในขณะนั้นเองคุณจะรู้ว่าโลกที่คุณรู้จักได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว และจะเป็นจุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง คุณจะได้เห็นคลื่นสีมากมายปกคลุมทั่วทั้งโลก จะไม่มีการทำลายล้าง หลังจากคลื่นเหล่านี้สงบลง รุ่งอรุณใหม่จะมาถึงและยุคใหม่เริ่มต้นสำหรับผู้ที่ตื่นตัวและตระหนักในเวลานั้น อย่าคาดหวังการสื่อสารใดๆ ระหว่างการเปลี่ยนแปลงนี้ การสื่อสารสามมิติทั้งหมดจะหยุดให้บริการในขณะนั้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเกิดขึ้นในพริบตาและในชั่วพริบตาในระหว่างกระบวนการนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึก ในขณะที่เราไปยังมิติหนึ่งไปอีกมิติหนึ่ง งานนี้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งกายและใจ หากคุณไม่พร้อม คุณก็จะยังคงได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราและตารางแม่เหล็ก เมื่อแม่เหล็กทรงกลมได้รับการปรับเทียบใหม่ ร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงและแปลงร่างเป็นวัตถุมิติที่ห้าเช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อเตรียมตัวคือการปลดปล่อยความกลัวทั้งหมด เนื่องจากความกลัวจะไปขัดขวางไม่ให้คุณรับคลื่นความถี่แสงใหม่เหล่านี้ ที่กำลังจะท่วมโลกของเรา ในวันงาน หลายคนจะมีอาการดังนี้ หนึ่ง การคายน้ำ สอง วิงเวียนศีรษะ สาม โรคหวัดเพิ่มขึ้น สี่ สิ่งที่ได้ยิน ห้า ก้องในหู หก ความวิตกกังวลอย่างรุนแรง เจ็ด ร้อนวูบวาบ แปด ปากแห้ง เก้า ผื่น สิบ ความเหนื่อยล้าสุดขีด สิบเอ็ด มือเท้าเย็น สิบสอง คลื่นไส้ สิบสาม เจ็บคอ สิบสี่ ปวดหัว เหตุการณ์สุดท้ายของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จะทำให้โลกถูกเปลี่ยนเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่ มันจะกลายเป็นดาวเคราะห์แห่งความรักและความสงบสุข วิญญาณมากมายกำลังเตรียมตัวสำหรับวันอันยิ่งใหญ่นี้